ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจสักครั้งหนึ่งครับ
พี่นนท์พี่นนท์ พี่นนท์ วรวุฒิฝั่งนี้
ครับพี่น้องครับการแสดงที่พี่น้องเห็นในขณะนี้คือกลุ่มเยาวชน ที่หลักศิลปะวัฒนธรรมพี่น้องครับ หลายคนยังไม่รู้นะครับว่าโนราเราขึ้นเป็นยูเนสโกแล้ว หรือหลายคนถ้าเรียกภาษาบ้านเราคือมรดกโลกพี่น้องครับ ลำสวยๆลูกเอ้ย ยิ้มโนราต้องยิ้มลูก เวทีนี้พี่น้องครับเป็นเวทีแห่งการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม เมื่อคืนก็มีทั้งโนรามีทั้งนายพรานพี่น้อง
ขณะนี้เรามีการถ่ายทอดสดนะครับ พี่น้องชาวใต้บ้านเราที่อยู่สวีเดน ถ่ายทอดไปยังต่างประเทศนะฮะ
นี่เป็นการรวมตัวของน้องๆเยาวชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชพี่น้องครับ ไล่คุณว่าอยากไหมเจ้าหลุนผมนี่อัดยากเลยครับพ่อเบาครับแต่รุ่นนี้นี่ไม่ยากเลยครับ
ขอบคุณคุณปิ่นนะฮะที่เดินทางจากสวีเดนนะครับนะฮะและวันนี้มาดูวัฒนธรรมมโนราบอกตั้งใจอยากจะเอามโนราไปแสดงที่ประเทศสวีเดนอยู่กำลังจ้องมองอยู่นะครับนะอย่าลืมพาคุณนนท์ไปด้วยนะฮะ <laughs> อย่าลืมพาคุณนนท์ไปด้วย ขอบคุณครับนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณทีมงานที่ร่วมสนับสนุนขอบคุณคุณปิ่นจากสวีเดนและครอบครัวที่ให้การสนับสนุนระบบแสงสีเสียงนะฮะระบบแสงสีเสียงของเรานะครับนะฮะ ขอบคุณคุณจ่าจังหวัดขอบคุณน้องนนท์นะฮะที่เป็นพิธีกร สุดยอด ของประเทศไทยตอนนี้ครับ
ตบมือเป็นกำลังใจที่กับฐานีทาที่อยากมา โอ้โห
นำด้วยการกระทำสำนึกบุญคุณ กตัญญูบรรพ
น่ารักมากครับขอเสียงตบมือ